เฮียหมงเฮียหมง
ฮะ
ดอกนู้นใหญ่กว่าเยอะเลย
ดอกอะไรอะ
ดอกซันดิวไงรู้จักเปล่า
ดอกซันดิวไหนพาเฮียไปดูดิ เป็นยังไงอะ
นี่ไง
ฮะ โอ้ ดอกอะไรนะ
ดอกซันดิว
ซันดิว อ๋อ ทำไมให้มาดูดอกนี้ฮะ
ดอกมันสีสวยดี
อ๋อชอบเหรออ๋ออย่างนี้นี่เอง เขาเรียกอะไรนะอีกรอบดิ
ซันดิวซันดิวซันดิว
อ๋อ อ๋อครับและนี่ก็คือแมกโนเลีย ซันดิวนะครับผมที่น้องเดฟเขาชอบแล้วก็สะกิดผมให้มาดูครับถ้าน้องเดฟไม่เรียกผมมาดูนะผมคงเดินเลยไปแล้วเนี่ยโอ้โหดอกเขาสวยจริงๆ เดฟดมสิมันมีกลิ่นไหม กลิ่นเหมือนกลิ่นอะไร
กินดอกบัว
นายพิสูจน์ดิว่าจะเหมือนกันไหม เออกลิ่นเหมือนดอกบัวจริงๆด้วยครับครับและกลิ่นเดียวกันพิสูจน์แล้วครับกลิ่นเหมือนดอกบัวครับดอกไม้ดีๆอย่างนี้ครับแมกโนเลีย ซันดิวครับเพื่อนๆหาไว้ปลูกในบ้านได้เลยครับสวยเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไปฝากเพื่อนๆครับแล้วก็ไปดูต่อกันดีกว่านะว่ามีดอกอะไรน่าสนใจอีกไปถ้าเจอดอกใหญ่บอกเฮียเองนะไป นำหน้านำหน้านำหน้า ตาไวจริงๆไอเราก็แก่แล้วตาไม่ดีนะไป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 
เอ๋อย่าลืมกด Subscribe ให้เฮียหมงด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เฮียหมงมานำเสนอ วันนี้เดฟไปก่อนและ บ๊ายบาย
เฮ้ยเด็กตรงนู้นมีดอกเว้ยใหญ่ๆด้วยโอ้โหใหญ่ๆกันเลยเร็ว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 โอ้โห